เหมือนกันนะครับ แต่ผมคิดว่าล็อตหลังๆจะมีมันก็มีนะ บวกจากราคา Official เยอะพอสมควรนะน่าจะเป็นของที่ผมเจ็บใจมากณตอนนี้ถ้าใครมาเห็นคลิปผมอะไปหาซื้อนี่คือราคาอาจจะได้ราคา Official เลยด้วยซ้ำนะ
boomsteiger
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง boomsteiger กับผม บูมนั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวน้อง Zimomo ตัวใหญ่บิ๊กเบิ้มเลยนะครับ ก็จริงๆได้มาสักพักแล้ว ไม่มีจังหวะมาถ่ายสักทีก็เดี๋ยววันนี้ไปดูในคลิปกันเลยแล้วกันนะครับ ก็คือยังไม่ได้แบบแกะยังไม่อะไรในดูกล่อง มุมกล้องเลยผูกเปลี่ยนไปเห็นไหมมันจะมีเขียนอยู่ว่า 3113/4050 นะครับ P/7 อันนี้ผมไม่รู้ว่าคืออะไรแล้ว แล้วมันก็จะเขียนว่า themonster I found you ฝั่งนี้ก็เป็นแค่แบบมี POPMART มีอะไรเฉยๆเนาะ กล่องใหญ่มากคือเอาจริงคือกล่องเนี่ยใหญ่กว่าผมแกะงานปั้นอีกนะครับ ไซส์มันถ้าที่ผมดูข้อมูลมามันก็จะเป็น 58เซนติเมตรนะครับ วัดตั้งแต่เท้าน้องถึงตัวหูด้านบนนะครับ แต่สเกลมันแปลกๆ สเกลมันไม่เหมือนแบบ 400% 1000% หรือ 100% เหมือนทั่วไปอะไรเงี้ยเนาะ บางที่ก็ตีเป็น 800% บางที่ก็ตีเป็น 700% อันนี้ผมก็ไม่รู้ก็ถ้าใครชัวร์ๆแล้วก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ มาเดี๋ยวเรามา unbox กันนะครับ ก็ตัวกล่องก็คือแบบใหญ่มาก โอเค แกะออกมา อันนี้ก็เป็นทับมาหนึ่งรอบนะครับ ไม่มีอะไร แล้วเราก็เจอตัวถุงเขาเรียกว่าถุงกระสอบเลยเหรอ ก็เป็นลายของน้องโอ้ใหญ่มาก เอาไว้แบบหิ้วอะมั้ง เนี่ยดูดิ ใหญ่มาก อันนี้ผมแอบดูตามชาวบ้านเขารีวิวกันเขาก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ผมคิดว่าล็อตหลังๆจะมีมันก็มีนะ โอเค เดี๋ยวฝากคุณตากล้องไปเก็บ วันนี้มีคนมานั่งดูด้วยนะ อยากเห็นของ <laughs> ตื่นเต้นไปด้วยเนาะ โอเคตัวนี้อ่ะเดี๋ยวค่อยคุยแล้วกัน เอาออกก่อน จับหน่อยชิบเอามาเลย โอเค หลังจากแกะมาแล้วก็จะเจอน้องกล่องใหญ่เบิ่มๆเลยนะ ถ้าแกะออกมาจากกล่องน้ำตาลก็จะเป็นกล่องสีขาวอันนี้ทุกคนน่าจะเคยเห็นอยู่แล้วตามรีวิวอะไรต่างๆเนาะ หน้ากล่องเขาก็จะเขียนว่า Zimomo Original แล้วก็จะมีแบบ detail นิดนึงนะครับ ก็ตามนี้ไม่น่ามีอะไรนะ จะเป็นประวัติของน้องอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีลิขสิทธิ์ต่างๆนะของ POPMART ของ themonster นะครับ หนักมากถือค่อนข้างลำบากแล้ว โอเค แกะเลยละกันนะครับ โอ้งานพรีเมียมสุดๆนะครับ แกะออกมาก็จะเจอตัวการ์ดนะครับของตัวน้อง Zimomo นะครับ ถ้าคนที่แกะงานปั้นอะไรพวกนี้ก็จะ feel นั้นแหละครับคล้ายๆกัน โอเค แกะออกมาก็เจอตัวการ์ดนะครับ ชึบ เห็นไหมมันเป็นสีทองนะดูเงา ด้านหลังก็ไม่มีอะไรเนาะ Zimomo Original นะครับ POPMART Zimomo นี่เหมือนเป็นตัวที่จากข้อมูลที่ดูมามันเป็นเหมือนพ่อ ตัวพ่อตัวแบบหัวหน้าแก๊งอะไรเงี้ยเนาะ จะเป็นตัวผู้นะครับไม่ได้มี run ไม่ได้มีอะไรนะคือผมมาพยายามหาข้อมูลว่าเขาผลิตกี่ตัวผมหาไม่เจอจริงๆคิดว่าไม่น่ามีจำกัดนะครับน่าจะทำไปเรื่อยๆ resale ไปเรื่อยๆนะครับ ใครอยากได้แล้วราคายังแพงอยู่ก็รอก่อนก็ได้นะพอด้านในก็จะเป็นแบบกล่องและแบบนี้นะครับ ชึบ นี่แบบนี้นะครับ ถ้าของที่ซื้อมาใหม่น้องจะต้องถูกรัดใส่เคเบิลที่คอแบบนี้นะ นี่แบบนี้ โอเค น้องที่ถูกรัดคอก็ได้ออกมาชึบ มาแล้ว ตัวใหญ่มากนะครับตอนนี้กองเชียร์อ้าปากหวออยู่ กองเชียร์ชอบนะครับอ่ะโอเคอันนี้คือน้อง Zimomo นะครับขนาดไซส์50กว่าเซนติเมตรเลยนะครับใหญ่มากๆลองเทียบกับตัวกับหน้าผมดู โอเคตัวน้องมีน้ำหนักพอสมควรนะครับถือว่าหนักกว่าตุ๊กตาทั่วไปแน่นอนนะมันก็จะมีแบบโครงเหล็กมีอะไรอยู่เนาะแล้วก็น้องค่อนข้างอ้วนๆนะครับน่ารักปุ๊กปิ๊กดีนะครับแล้วก็ตัวตานะครับของน้องก็ขยับได้เหมือนพวก Labubu ตัวใหญ่ไซส์ใหญ่เลยนะครับแบบนี้ นี่แบบนี้นะครับแล้วก็ขนนะครับมันจะมี2 layer คือไม่รู้ว่ามองผ่านกล้องจะเห็นหรือเปล่านะครับถ้านึกภาพไม่ออกถ้าเทียบกันก็คือแบบเหมือนอารมณ์ตัว Labubu มาการองที่เป็นตัว secret ที่เป็นสีน้ำตาลอันนั้นคือน้ำตาลแบบน้ำตาล 100% เลยนะแต่ว่าอันเนี้ยจะมีสีขาวตัดอยู่ด้วยไม่รู้สังเกตเห็นในกล้องหรือเปล่านะครับแล้วก็ขนน่ะค่อนข้างนุ่มแบบนุ่มมากเลยนะนุ่มกว่าที่ผมคิดอ่ะหูของน้อง Zimomo อ่ะจะเป็นยางนะครับลองดูใกล้ๆนี่ครับแบบนิ่มๆเลยนะครับเหมือนแบบตุ๊กตาอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวน้องก็จะมีตัว ปลอกคอเหมือนปลอกคอสัตว์ปลอกคอสุนัขอะไรเงี้ยเนาะเขียนว่าthemonster แบบนี้นะครับ นี่แล้วก็ตัวแขนของน้องด้านซ้ายก็จะมีตัวแบบมีสามารถดัดให้มันชี้นิ้วได้ นี่แบบนี้นะครับดัดได้ค่อนข้างเยอะกว่าตัว Labubu ใหญ่นะครับตัวใหญ่ก็จะติดเหมือนติดแขนอะตัวโครงเขามันแตกต่างกันหรือเปล่านี่ผมไม่ชัวร์นะไม่มีใครเคยแกะมาดูนะครับแล้วก็ด้านนี้ไม่มีแบบชี้นิ้วนะครับเป็นแบบแบมืออะไรอย่างนี้ได้ตัวมือมันแบบสัมผัสมันอะเป็นยางเลยนะผมจับดูคือ มันกดลงด้วยนะไม่ใช่แบบพลาสติกที่แบบกดไม่ลงอะ เนี่ยไม่รู้เห็นในกล้องหรือเปล่าเนี่ยนะครับกดได้นะครับนิ่มๆเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้นิ่มเท่ากับตัวยางตรงหูของน้องนะครับแล้วก็ตัวหาง ถ้านึกไม่ออกหางเหมือนอะไรหางเหมือนก็อดซิลล่าเลยนะครับประมาณนั้นผมคิดว่าอันนี้ไม่ชัวร์นะว่าเขาอ้างอิงมาจากก็อดซิลล่าหรือเปล่านะครับถ้าหลายๆคนไม่รู้จักเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูว่าก็อดซิลล่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับก็ตัวหางก็ดัดได้ ไหมดัดได้เลยนะครับนี่น่ารักมากๆนะครับมีหนามตามหางอยู่นะครับแบบนี้ตัวนี้ก็เป็นพลาสติก โอเค ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ ตัวขาก็จะมีปั๊มคำว่า POPMART แล้วก็มีลิขสิทธิ์ของคุณคาซิงไว้นะครับ เจ้าของ themonster หรือซีรีส์ Labubu นั่นเองนะครับ โอเค ตัวปลอกคอมันมีถึงด้านหลังเลยนะ ไม่ใช่ว่าแปะไว้เฉยๆนะ มันคิดว่ามันน่าจะแกะได้ด้วยหรือเปล่านี่ผมไม่ชัวร์นะปลอกคอตรงนี้ นี่นะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นหนังเทียมนะ ตรงนี้นะครับ จากที่ผมเล่นของเล่นมานานหนังเทียมอนาคตอันตรายมากนะครับ อาจจะมีการแตกได้หนังเทียมแตกได้นะครับ ถ้าเป็นหนังแท้จะทนกว่านะครับ อันนี้ถ้าแบบรักจริงๆ อยากดูแลจริง ๆ อาจจะต้องมีน้ำยา มีอะไรมาคอยเช็ดเพื่อไม่ให้หนังมันแตกด้วยนะครับ เล่าให้ฟังเลยแล้วกันนะครับว่าตัว หนังเทียมมีปัญหาเยอะมากกับของเล่นยุคเก่าๆ อย่าง Hot Toys หรืองานปั้นต่างๆ ที่เขาใช้หนังเทียมสุดท้ายมันจะลอกแทบหมดเลยนะครับ ถ้ารักมากๆก็ต้องอาจจะต้องดูแลนิดนึงนะตรงหนังเทียมนะ ส่วนตรงอื่นผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะ แล้วก็ตัวน้องไม่สามารถยืนได้นะ อันนี้ผมปล่อยแล้วคว่ำเลยนะ อันนี้ผมพยายามดัดตรงหางให้มัน ยืนได้แล้วมันก็ยืนไม่ได้นะนี่เห็นไหม ยืนไม่ได้นะนี่คือข้อเสียหนึ่งน่าจะเป็นเพราะว่าหัวมันค่อนข้างโตนะแล้วไม่รู้เขายืนกันยังไง อาจจะแบบต้องหาอะไรมาดามหรือเปล่านะครับนี่ก็เป็นอีกข้อเสียหนึ่งที่ไม่ดีเลย น่าจะทำให้มันยืนได้นะครับ แล้วก็ตรงขาเนี่ย เท้าเนี่ยดัดได้แค่ขยับได้แค่ระดับหนึ่งนะ ไม่ใช่ว่าขยับได้ทั้งหมด อันนี้ก็เล่นอะไรก็ ระวังนิดนึงนะครับ ของมันค่อนข้างมีราคาเนาะอันนี้ก็แบบเตือนหน่อยนะ จุดที่น่าระวังก็คืออย่าไปยืน ถ้าไม่มีอะไรมาดาม ผมว่ามันร่วงแน่ๆเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวหน้าอาจจะทิ่มทำให้ตรงจมูกน้องเป็นรอยก็มีตำหนินะครับ อาจจะซ่อมลำบากนะ โอเค แล้ว อีกจุดหนึ่งผมชอบตรงน้องมันมีน้ำมีนวลมากเลยอะพุงยื่นออกมาเลยทุกคนลองดูมุมนี้น่ารักมากๆเลยดูดิ เนี่ยดูสิ ครับแต่ยืนไม่ได้นะครับแล้วเหมาะสำหรับเอาไปแต่งบ้านแต่งอะไรได้เลยนะครับแล้วก็ราคา pre-order มันน่าจะ 5,600 หรือ 5,800 ในนี้ผมไม่ชัวร์นะราคาแบบราคา official อ่ะผมไม่อยากจะพูดเลยว่าผมเจ็บใจมากผม pre มาตั้งแต่ต้นปีอ่ะได้มาราคาไม่ถึงหมื่นก็จริงนะแต่ว่าบวกจากราคา official เยอะพอสมควรนะน่าจะเป็นของที่ผมเจ็บใจมากนะตอนนี้ถ้าใครมาเห็นคลิปผมอะไปหาซื้อนี่คือราคาอาจจะได้ราคา official เลยด้วยซ้ำนะก็ เป็นโอกาสดีแล้วนะครับที่คนมาซื้อที่หลังใช้คำว่าที่หลังดังกว่าได้เลยนะราคาตอนนี้ผมเห็นมี 5,000 6,000 ด้วยนะใครอยากได้ก็ลองไปหาซื้อดูนะเอาไว้แต่งบ้านแต่งอะไรได้นี่คือสบายเลยนะครับเอ้ยมันยืนได้นี่หว่า เนี่ยยืนได้แต่ว่าอาจจะต้องระวังนิดนึงหน้าคว่ำไปนี่คือแบบเป็นรอยเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับใครชอบซีรีส์ Labubu แล้วก็อยากจะมีน้องตัวใหญ่ๆในครอบครองก็ตอนนี้ก็เป็นโอกาสดีๆแล้วถ้าเจอราคาดีๆแล้วชอบก็จัดไปครับส่วนตัวผมชอบมากๆเลยเพราะว่าจริงๆผมเล็งไว้แล้วยิ่งมารู้ประวัติของน้องอ่ะน้องเป็นตัวผู้แล้วก็เหมือนเป็นตัวหัวหน้าแก๊งอ่ะเหมือนเป็นพ่อเป็นอะไรของตัว Labubu อีกทีหนึ่งนะสำหรับ Zimomo นะครับแล้วก็มีสีเดียวก็คือสีนี้ถ้าข้อมูลผิดพลาดก็ต้องขออภัยไว้นะที่นี้ก่อนนะครับคือมองมันผ่านเหมือนจะเป็นสีน้ำตาลล้วนแต่มันไม่ใช่นะมีสี 2 layer ของตัวขนนะมันจะมีสีขาวตัดอยู่ด้วย ไม่รู้เห็นในกล้องหรือเปล่านะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับน้อง Zimomo ไซส์บิ๊กเบิ้ม I found you ถ้าชอบก็ลองไปหาซื้อดูนะ ส่วนตัวผมเชียร์นะ ถ้าใครชอบแบบซีรีส์ Labubu อยู่แล้วอยากเก็บ Labubu ตัวใหญ่สักตัวหนึ่งนะครับ น้อง Zimomo ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็ราคากำลังดีเลยใครอยากได้ก็ลองไปหาจัดกันดูตามช่องทางธรรมชาติเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ผมได้มาราคา resale พอสมควรนะครับ โอเค น่าจะเป็นของเล่นไม่กี่ชิ้นหรอกที่ผม รู้สึกเจ็บใจนะครับ เป็นของที่ไม่ได้ผลิตจำกัดอะอย่างพวกมอลลี่1,000%หรือตัว limited ต่างๆ เขาจะมีแบบ run เขียนอยู่ที่การ์ดอะแต่ว่าอันนี้มันไม่มีนะครับ ก็มีแบบการ์ดธรรมดาเลยไม่ได้มีเขียน 1,000/2,000 500/1,000 อะไรพวกนี้นะครับ ก็เป็นของที่ผมว่าน่าจะผลิตไปเรื่อยๆนะครับ อยากได้ราคาดีๆก็ไปหากันได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง boomsteiger ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวจะได้มีพรีวิวรีวิวแบบนี้กันให้ดูเรื่อยๆนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ